แล้วตอนนี้ผมก็คุยกับแอสมัสและก็ได้ Omnitrix ของ Ben เทน เทาซันมาแล้วนะครับ นี่โคตรสวย
แค่หนุ่มน้อยที่อยากหาเรื่องเล่นไป อุปกรณ์ที่ขัดสวมที่ข้อมือ
ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหมขี้เกียจฟาร์ม ฟาร์มเท่าไหร่เลเวลก็ขึ้นช้า เลเวลไม่ตันสักที โอ้ยปวดหัว แต่ว่าปัญหานี้จะหมดไปเพราะมี CFILM X Shop บริการรับฟาร์มเลเวลใน OminiX ไม่ว่าจะฟาร์มถึงเลเวลเท่าไหร่ก็สามารถฟาร์มได้หมด ฟาร์มได้ยันเลเวลตันเลยสำหรับใครที่สนใจสามารถทักเฟซได้เลย Facebook ตัวจริงต้องมีผู้ติดตามเกิน สี่พัน คนเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจสามารถทักได้เลย ลิงก์เฟซอยู่ใต้ description นะครับโยโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับอยู่กับผม CFILM นะครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาทำ Ben เทน เทาซันนั่นเองเอาจริงๆนะผมทำได้ตั้งนานแล้วนะครับแต่ก็คือยังไม่ทำนะครับผมยังรักใน Omnitrix Prototype อยู่นะครับแต่ในวันนี้นะครับผมก็จะทำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า Ben เทน เทาซันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขอแจ้งข่าวสารให้ทราบก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้ร้าน CFILM X Shop ได้ประกาศลดราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าจะจำกัดจำนวนคิวต่อวันเนาะซึ่งรีบๆไปฟาร์มกันนะครับผมใครที่แบบว่าโอนเงินก่อนก็จะได้คิวก่อนนั่นเองนะครับผมส่วนใครที่ได้คิวช้าก็อาจจะรอวันต่อไปหรือว่าวันนี้ถ้าได้วันนี้ก็คือทำวันนี้นะครับแต่ถ้าไม่ทันจริงๆก็ทำวันต่อไปนั่นเองนะครับเพราะว่าผมคิดว่ายังไงลูกค้าก็ต้องแน่นแน่นอนนะครับเพราะว่าผมทำคนเดียวนะครับยังไงก็ทำไม่ทันนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้รับทีมงานเพิ่มอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่าทำไมถึงไม่รับทีมงานเพิ่มผมจะทำให้รหัสลูกค้าปลอดภัยที่สุดนะครับก็คืออยู่ในมือผมคนเดียวนั่นเองนะครับซึ่งถ้าผมรับคนอื่นมาผมก็ต้องให้รหัสลูกค้าไปกับคนอื่นนะซึ่งผมคิดว่ามันมีโอกาสเสี่ยงที่จะแบบเกิดผลเสียต่อรหัสลูกค้านะครับผมก็เลยแบบเดี๋ยวผมดูแลรหัสลูกค้าเองนะครับผมก็เลยทำคนเดียวนั่นเองนะครับและผมก็มีข่าวสารมาแจ้งอีกเรื่องนึงนะครับตอนนี้นะครับผมได้ทำการสร้างกลุ่ม Facebook OminiX ขึ้นมานะครับก็จะเป็นกลุ่มนี้เลยนะครับก็จะเป็น OminiX by CFILM นั่นเองนะครับก็สำหรับกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆในเกม Ben เทน หรือว่าจะเป็น OminiX หรือว่าจะเป็นการ์ตูน Ben เทน นะครับก็สามารถเข้ากลุ่มไปเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มนี้ไว้ใต้ description นั่นเองนะครับผมแล้วกลุ่มนี้เอาจริงๆนะมันห้ามไม่ได้หรอกครับการซื้อขายรหัสก็เอาจริงก็ทำได้นะครับแต่ถ้าโดนโกงหรือว่าโดนอะไรขึ้นมาเนี่ยผมจะไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะครับผมแต่ว่าจุดประสงค์หลักของกลุ่มนี้ก็คือสร้างมาเพื่อแบบว่าเออน้องๆคนไหนแบบไม่มีความรู้นะครับผมถามข้อมูลก็สามารถโพสต์ถามใน Facebook ได้เลยนะครับแต่ก็ใช้คำพูดที่สุภาพนะครับผมไม่อนุญาตให้พูดคำหยาบหรือว่าด่ากันในกลุ่มนะครับผมนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้ากลุ่มนี้นะครับผมเวลามีข่าวสารอะไรมาอัปเดตเนี่ยผมจะได้โพสต์ลงกลุ่มนะครับผมจะได้เห็นก่อนใครเนาะก็เข้ามาก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับใครไม่รู้อะไรก็ฝากทุกคนมาช่วยกันตอบด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมโอเคกลับเข้าสู่คลิปกันดีกว่านะครับผมเงื่อนไขในการทำ Ben เทน เทาซันเนี่ยทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับก็คือต้องมีเลเวล หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็มีเลเวลนั้นแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำให้ทำตามผมได้เลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ใจกลางเมืองนะครับผมให้ตรงตามถนนเส้นนี้มาเลยนะครับผมนี่แล้วก็จะออกขวานะครับผมตรงยาวเลยนะครับอีกสังเกตว่ามันจะมีถนนแบบนี้นะครับนี่ถนนยาวๆเนาะให้ทำการตรงไปตามถนนแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามไม่ตัดคลิปเนาะเผื่อท่านผู้ชมงงนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องไปซื้อยานก่อนนั่นเองนะครับผมโดยการใช้เลเวลที่เรามีนะครับซื้อยานถ้าถามว่าซื้อยานเพื่ออะไรเราก็ต้องใช้ยานนะครับบินไปดวงจันทร์เนาะถ้าใช้เอเลี่ยนบินไปปกติเนี่ยผมคิดว่ามันใช้เวลานานมากๆนะเพราะว่าดวงจันทร์มันอยู่ไกลนั่นเองนะครับผมโอเคตอนนี้ก็ถึงร้านขาย hoverboard แล้วนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้มี hoverboard อย่างเดียวนะครับมันจะมียานอวกาศด้วยนะครับนี่สำหรับยานอวกาศที่ผมจะใช้นะครับก็คือยานอวกาศลำนี้นั่นเองนะครับโดยใช้เลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผมใครที่ยังไม่มีก็กด buy ได้เลยนะครับซึ่งเราไม่เสียตังค์นะครับเพราะว่าเราจะใช้เลเวลในการแลกนั่นเองนะครับเลเวลไม่หายนะครับผมเหมือนว่าเป็นการใช้เลเวลขั้นต่ำในการปลดล็อกเฉยๆนะครับผมใครที่ยังไม่มีก็สามารถมาซื้อได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มี hoverboard ไม่มีอะไรก็สามารถใช้เลเวลแลกได้ตรงนี้เลยนะครับผมฟรีนะครับไม่เสียเงินนะครับโอเคเมื่อเราทำการแลกแล้วนะครับให้เราทำการมาตรงลานกว้างๆเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงทะเลทรายเนาะเพื่อที่จะเสกยานออกมานั่นเองนะครับนี่โอเค ให้ทำการกดข้างล่างนะครับแล้วก็ทำการเรียกยานขึ้นมาแบบนี้นะครับแต่สำหรับใครที่งงนะครับว่าซื้อยานแล้วยานมันหายไปไหนนะครับให้ทำการกดที่กระเป๋าแบบนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ตรงนี้นะครับผมให้มันเข้ามาอยู่ในช่องด้านล่างนั่นเองนะครับผมเมื่อเราเรียกยานออกมาแล้วนะครับก็เข้าไปอยู่ในยานได้เลยนะครับผมโอเคปุ๊บโอเคผมลืมอีกอย่างนึงนะครับก่อนที่จะไปเนาะเราก็ต้อง mark location ก่อนนะครับทำการเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเนาะแล้วกดที่หลอดไฟแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ กดที่ location นะครับแล้วก็หาดวงจันทร์นั่นเองนะครับผมให้เรานะครับหา location ที่เป็นคำว่า moon แบบนี้เลยนะครับก็คือพระจันทร์นั่นเองนะครับแล้วก็กด go to location ได้เลยนะครับนี่มันจะทำการปักหมุดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการไปขับยานนั่นเองนะครับผมซึ่งเราต้องนั่งตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะครับไม่ใช่ตรงกลางสีข้างหน้าสุดนะครับแล้วก็กด E นั่งได้เลยนะครับสำหรับวิธีการใช้ยานนะครับผมอันนี้ถ้าเราเลื่อนเมาส์สามารถหันได้แบบนี้เลยนะครับคลิกขวาก็จะเป็นการซูมเนาะสำหรับวิธีการขับยานนะครับก็คือกด U start นั่นเองนะครับแล้วก็กด ดับเบิลยู เอส ดี ได้ปกติเลยนะครับนี่ยานก็จะเหินขึ้นแบบนี้เลยนะครับโอเคแล้วตอนนี้ผมก็เห็นดวงจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเสียงยานมันอาจจะดังหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคก็ตรงยาวได้เลยนะครับก็จะถึงดวงจันทร์เนาะตาม location ที่มันบอกเลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็เข้าดวงจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการลงจอดยานเนาะ ก็กด U อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ปุ๊บโอ้โหยานผม โอ้โหยานผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยยานผมยานผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยานผมผมสตาร์ทใหม่นะครับเมื่อกี้ยานผมเด้งออกนะครับโอเค โอ้โห เอา <laughs> สำหรับวิธีการจอดยานมันจะจอดยากหน่อยนะครับโอเคผมพยายามแบบทำให้ยานไม่เด้งออกไปโอเคเหมือนจะได้แล้วนะเฮ้ยยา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  เอาผมลงเลยแล้วกันโอเค ประมาณนี้นะครับจอดยานไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เรานะครับไปหายานของช่างประปานั่นเองนะครับเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันคือ อุ้ย อันนี้คือระเบิดเวลาโคโนเซเปียนนั่นเองนะครับอุ้ยผมเพิ่งเห็นนะครับ อันนี้อันนี้มันน่าจะเป็นแบบ keyword ของอะไรสักอย่างของ Clockwerk นะครับ นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นระเบิดเวลาโคโนเซเปียนนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ น่าจะเป็นดันในอนาคตนะคิดว่าสำหรับวิธีการทำนะครับ ให้เราหายานช่างประปาเจอตรงนี้นะครับ โอเค นี่ผมก็เจอแล้วนะครับ เราจะสังเกตดีๆมันเจอกับตัว E แบบนี้นะครับ ข้างหน้ายานเนาะ ให้เดินหานะใครที่ไม่เจอเนาะ แล้วก็กด E วับเข้ายานแล้วก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับผมมันจะมีเสียงเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะครับยืนรอเฉยๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็วาร์ปเข้ามาอยู่ในยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาในยานนะครับ จะเจอประตูนะครับผม ให้เราไปที่ประตูอันนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ สีเขียวเข้าไปนะครับ แล้วก็กด E นั่นเองนะครับผม มันก็จะทำการเด้งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้เราหันหน้าไปแล้วก็กดอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับ นี่ ก็จะเจอกับ แอสมัส นั่นเองนะครับ เมื่อเราเจอกับ แอสมัส แล้วนะครับ ให้ทำการกด E เนาะ แล้วกดสีเขียวนะครับ ว่าเราต้องการทำ Omnitrix ของ Ben เทน เทาซัน นะครับ แล้วก็จะถามอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็กด Approve ไปเลยนะครับผม ตอนนี้ ก็เป็น Omnitrix ของ Ben สิบ เค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคผมตอนนี้ผมได้ทำการออกเข้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะผมขี้เกียจบินกลับยานนะครับผมออกเข้าใหม่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วตอนนี้ผมก็มี Omnitrix ของ Ben เทน เทาซัน อยู่นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงสวยขึ้นนะครับผมนี่สำหรับโมเดล Omnitrix ก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นของ Ben เทน เทาซัน เนาะแต่ว่าจริงๆนะครับผมชอบ prototype ของภาคหลักมากกว่าเนาะภาค Ben เทน เทาซัน ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่ามันดีกว่ามันดีกว่าแน่นอนนะเพราะว่าเมื่อเราอัพเป็นนาฬิกาของ Ben เทน เทาซัน แล้วนะครับผม damage การใช้ skill เอเลี่ยนจะแรงกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าเนาะก็คือแรงกว่า Omnitrix ธรรมดา หนึ่งจุดห้า เท่านั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะรู้สึกว่าโมเดลเอเลี่ยนจะเปลี่ยนไปแทบทุกตัวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเจ้าฮิสบัสนะครับเจ้าฮิสบัสก็โมเดลเปลี่ยนไป แบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีเอ่อไฟสามแฉกออกมานะครับผมก็มีหัวมีไหล่สองข้างเนาะ skill ผมคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับ โอเค skill ของฮิสบัสผมคิดว่ายังไงก็เหมือนเดิมนะโอเค skill เหมือนเดิมนะครับผมแค่เปลี่ยนโมเดลแล้วก็ damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับผมนำให้มันกดคือล่างไม่ได้โอเคต่อไปเจ้าไวมัสนะครับผมไวมัสผมคิดว่าอุ้ยอ๋อเปลี่ยนไปก็คือมีหางนั่นเองนะครับผมนี่ไวมัสก็จะมีหางเนาะ ต่อไปนะครับก็คือ Diamond Head นะครับ อู้สำหรับเจ้า Diamond Head นะครับผมก็จะเปลี่ยนเสื้อนะครับผมกับกางเกงนะเปลี่ยนไปเลยนะครับผมโอเค ส่วน skill ก็ทุกอย่างผมคิดว่าเหมือนเดิมนะครับแค่ damage แรงขึ้นเนาะเจ้าเอสเลสก็คือเปลี่ยนเป็นสีขาวนั่นเองนะเพราะว่าในการ์ตูนมันเป็นสีขาวนะผมโอเค ต่อไปก็จะเป็นเป็นเจ้า Grey Matter นั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้า Grey Matter ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับเป็นชุดเดิมเนาะ โอเค ต่อไป เจ้าโฟอาร์มนะโฟอาร์มก็จะเปลี่ยนเป็นแบบโอ้โหเสื้อกล้ามนะครับผมเท่ขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะต่อไปคือเจ้าลิปจอนั่นเองนะครับลิปจอก็เหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับสำหรับเจ้าลิปจอเนาะต่อไปเจ้า Stingfly นะครับผม Stingfly ก็จะอ๋อเปลี่ยนโมเดลเสื้อใหม่นะครับผมโอเคถือว่าเปลี่ยนแทบทุกตัวเลยนะครับผมตัวต่อไปนะครับก็คือเจ้าอัปเกรดนั่นเองนะครับผม เจ้าอัปเกรดก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเหมือนเดิมเนาะ ซับตัวต่อไปนะครับก็คือเจ้า Growth Fix นั่นเองนะครับเจ้า Growth Fix ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะสำหรับเจ้า Cannonball นะครับผมก็จะอ่ะ <laughs> เหมือนใส่กางเกงสีดำหรือเปล่าครับเจ้าแคนนอนโบโมเดลเปลี่ยนไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมโอเคจะเป็นการใส่กางเกงสีเหลืองเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะมันจะเป็นยานนะครับผมโอเคสำหรับตัวต่อไปนะครับคือเจ้า วาย วาย นะครับผมสำหรับเจ้า วาย วาย ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้า วาย วาย เนาะตัวเขียวอือเลยสำหรับเจ้าเบนวูฟนะครับเบนวูฟก็เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมเลยดูคร่าวๆเนาะเหมือนเดิมสำหรับเจ้ามัมมี่นะครับก็เหมือนเดิมนะจริงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอ้าวทำไมตัวแข็งอะโอเคเหมือนเดิมเนาะประมาณนี้เนาะเจ้ามัมมี่ผมคิดว่าเจ้าแฟรงเกนสไตน์ก็เหมือนเดิมนะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคิดว่าน่าจะเปลี่ยนแบบบางตัวเนาะเดี๋ยวเรามาดูเจ้าอัพชักกันนะครับว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าเจ้าอัพชักเอ้ยมันเปลี่ยนป่าวะท่านผู้ชมผมจำไม่ได้มันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะแต่แบบ เปลี่ยนไปนิดนึงเนาะอุ้ยแปลงร่างผิดโอเคต่อไปเจ้าไอกายนั่นเองนะครับเจ้าไอกายก็ไม่เปลี่ยนนะครับยังเหมือนเดิมทุกอย่างเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์เจ้าเวบิกกันบ้างนะครับว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า โอ้เปลี่ยนหรือเปล่าวะสำหรับเวบิกผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนอะไรไปหรือเปล่าแต่ผมยังคิดว่ามันเหมือนเดิมอยู่นะครับเอางี้เอ้าแล้วผมเป็นอะไรเนี่ยเอางี้ใครคิดว่าเวบิกเปลี่ยนคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมคิดว่ามันเหมือนเดิมนะหรืออาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปนิดหน่อยนั่นเองนะครับผมคิดว่ามันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับสำหรับเจ้าเวบิกเนาะแต่อาจจะมีแบบว่าลายอะไรเปลี่ยนนิดหน่อยนะโอเคต่อจากเจ้าเวบิกนะครับก็คือเจ้าดิสโต้นั่นเองนะครับดิสโต้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเหมือนในคลาสสิกเลยนะครับธรรมดาเนาะตัวต่อไปนะครับคือเจ้า Feedback นั่นเองนะครับ Feedback ผมมองตรงๆว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะเพราะว่าในการ์ตูนผมก็ยังไม่เคยเห็นนะเพราะว่ามันเป็นแบบในการ์ตูนตอนนั้นรู้สึกว่ายังไม่มี Feedback เลยนะเพราะว่าเขายังไม่ทำภาค Omniverse เลยนะสำหรับเจ้า Feedback ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับโอเคต่อไปต่อจากเจ้า Feedback คือตัวอะไรต่อไปจะเป็นบัตรช็อคนะครับผมบัตรช็อคมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไหนขออนุญาตดูหน่อยเอา เอาผมบินอยู่เหรอโอเค อึ๊บอยู่ไหนเอ่ยเอาโอเคสำหรับเจ้าบัตรช็อคนะครับเปลี่ยนปะรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนหรือไหมไม่ผมว่ามันน่าจะเหมือนเดิมนะผมจำไม่ได้นะแต่ อาจจะเปลี่ยนมะเปลี่ยนมีดำๆเพิ่มขึ้นผมไม่แน่ใจนะครับสำหรับเจ้าบัตรช็อคเนาะโอเคสำหรับตัวต่อไปนะครับอันนี้ผมคิดว่าเปลี่ยนนะเพราะว่าผมเคยเห็นในการ์ตูนเนาะเจ้าอาร์กติโกนานั่นเองนะครับผมนี่โอเค เฮ้ยหรือว่าไม่เปลี่ยนวะแต่มันเหมือนจะไม่เปลี่ยนเลยนะผมคิดว่ามันอาจจะเปลี่ยนนะเพราะเพราะมันโผล่มาในการ์ตูนอะหรืออาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะผมโอเคครับตัวต่อไปนะก็คือสปิตเตอร์นั่นเองนะครับสปิตเตอร์ก็ รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนกางเกงหรือเปล่าหรือไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคตัวสุดท้ายนะครับผมคิดว่าตัวนี้ยังไงก็เปลี่ยนนะครับเจ้าคอกเวิร์กเนาะอ้าวยังเป็นตอนเด็กยิ้มอยู่เหรอ <laughs> ผมคิดว่าเปลี่ยนนะตัวนี้ไม่เปลี่ยนใช่โอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการทำ Ben เทน เทาซันเนาะก็ damage ผมก็จะแรงขึ้นอ่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่ผมยังสงสัยว่าเจ้า เอส อาร์ นี่คืออ่า skill C มันจะเปลี่ยนสีหรือเปล่าอ่าเปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างที่ผมคิดจริงๆด้วยนะครับเจ้า เอส อาร์ เนาะโอเคผมคิดไว้ในใจแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะอย่าลืมนะครับผมได้ทำการสร้างกลุ่ม Facebook OminiX ขึ้นมาแล้วนะครับก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถโพสต์ถามได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมี คนไปตอบอย่างแน่นอนนะครับก็ช่วยๆกันตอบคำถามเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ใครไม่รู้อะไรก็สามารถโพสต์ถามได้นะครับถ้าพี่ว่างพี่ก็จะเข้าไปตอบให้นะครับและสำหรับใครนะครับที่จะใช้บริการร้าน CFILM Shop ก็สามารถทักมาจองคิวได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับโอนเงินก่อนเท่ากับจองคิวก่อนนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่าเพิ่งเร่งพี่นะครับผมพี่ทำคนเดียวเนาะแล้วก็พี่ลดราคาลงมาก็อาจจะมีการช้านิดหน่อยนะครับก็ปรับราคาลงมาแบบเยอะมากนะครับผมโอเคผมก็เข้าใจทุกคนนะครับแต่ว่าทุกคนก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะเพราะผมทำคนเดียวนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับว่ารหัสลูกค้าต้องปลอดภัยที่สุดก็คืออยู่ในมือผมคนเดียวนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนใครที่ชื่นชอบหรืออยากให้ผมทำอะไรก็ฝากทุกคนกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมมาเจอกันในกลุ่ม Facebook OminiX ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย